ดอเมีย กุโตกองมุ เศร้าตีชิง อาซุสุโก มาปิ้วจ้าเตมี ยคุมาอาซา อาเลียงอูสัว สักเยียงจ้าโผตมาดีอยู่ตยาไทยจ้ายาบาเม มิมิโดแย่ เมียกโลเปกทา แต่ยาภาวนา ว่าเมียหนีสิงอัตวิง เธอเสิงยอง เจ้ายองอลา ตั้งชิงเต้าป้า จีลิงล่าบาตอ ปกดายบวาจิงดาวพยาโก โยแต่เมียกโนสวา เพ็กเพ็กจ้าย้อย มิเมโดวาแหล เองแหละแทนาย ทุทุชาชา สางเมียงดอมูเสบา อีแก่โต มาอยู่จ้ายิง โดอเมียตยาแสกแหลก ไทเนจ้าชิงเพียง อาทุอายง ที่จ้าย่ามาข้าดอ ยิงยิงตาตาแน่ เมียกโหลดเป๊กทา โกคันดาเมียโกแล เพียเพียเลี้ยวเลี้ยว ป้อป้อปาปา โดเซกเมียโกปา เอเอเซเซ เต็งเต็งมุยมุย ยิงยิงแตะแตะ อาชักอาชาตนี้อย่าแทนไหน นูนูยังยัง ยาตั้งที่ชีเนบาเซ จิงโด แต่ต้องแต่ตา ไทเนจ้าตีนิ่งตาเบียงแต่ มิมิโด อาทุอาทก อายงปิ้วจ้ายาโอมี อาเชกตะคุหมอ คุณคู่แมว กรรมฐานอายง ชาเย่าไหนดี คันดาโกเตบโหทานะเพียต่อ วานใบอะไรไปไหน เสกโกสุไซ อายงปิวทา จายาบาเม แอดี คุณคุแมว บหุฐานะโสติมาแล วานใบอะไร ชักไตเนอตัง เนยาลามาอาแทก เล็กติขันอควา ยิงเยอะอะอเว เนยาเล่านามาเบีย เปียปาเดตนีอาเพียง ลอยลอยเลเน อาโชโกเปลยาหญิง มิมิโดเซกเมียโก วานใบอะไรของแท้มา อาทาปัวเมีย สุใจยาเบ พิเดโล ตบอเอาทา จายาบาเม แซ่แลกย้วย โดอเมีย เนสิงผู้เหมียว ปูซอเนจ้าเพียเด ชิงดาพยา ยกดอกวาตาสุสุโก มิมิโด กรรมฐานอาโย ปิวยาฐานะ วานใบปาโห ชักเนยาอัทโกตา จอเมียงตะดิงตง ลาดอมูตี องสังปออง อายงปิวเนจ้าเซโลบาเด มิมิโด ยิงเวงโต อทุจัวเมียงลาบาตี บกดายบวา ชินดอบยาอี เมนาดอ ชิวดอมูยาติเลยคุตยาภาวนา ปวาเมียเนจาดู ตาดอ ตมีดอเมีย นีตู เชื่อตูชิวโดดาพิปาจองโก จีโยมาตาทายาบาเม ยิงโด ติ้งแต่สว สามีลาดามูเนตี ชิงดาพยา ยกดาบัวโก โยเตเมียโนตสิงโตย้อยเสกแทมาอาสิง ทิ้งเมียงลานเนปีโอเฉียงคองดอ แมกดาดอมาอาซาปะเลงอาเช อาซงอาทิ จีโยอองเม จนย่อยย่อยเพียง ชิวสาผู้เหมียว ในแสงขนาดไหน ไล่ไล่แลแล แท็กแท็กต่างต่าง อะผ่านผ่าน ทักมานเซ็กแทมา ตะเซ็กเซ็ก ยึดภาพมาตา พัวเมียจ้ายามีอาเชียงหมา สัมมาอรหัง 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 หูดอ พยากองดอเมียปิงเพียปาเด อีโด เซ็กเซ็กเยงเยง พยากองดอ ว่าเมียชิงนิ่งอตู ยกบัวดอเมียโกเล สิ่งเซ็กมาเปีย มาเมมาเลี้ยว ทักขาตะเลเล ทิ้งทิ้งชาชา ผู้ด้วยตัวในเสียน อังแม่ปัวเมีย ในยะบะเม ยิงเตอองเมปัวเมียเสมุ ยิงตาลาเตนิ่งอเมีย โปปาเอยิง จีลิงชิงลานดอ เซ็กอสิงโก ยาชิงไหนปี ยกว่าดอเมียตีเล เยจีเยแขแก่ตะละกอง เจมงบานเวียงแก่ตะละกอง ยตนาเสิงเจ้าแก่ตะละกอง เวียงล้านจีตา ตั้งแต่สัวทิ้งปอสร้างแปดอมูเนตี ปงสังโก ผู้เมียงลาใน ดอมาเพียป่าแดดอเพียป่าช่วย ยะคุมาคณะ มาจามาติง เลดวิงแบ ซาติงจิงป้า อาคายาดอมี กองโจตุขะ เด็กทามิงกลา อะเพียเพียโดโก แลกแหวไปไป ยาที่ไหนดอมีเพียจ้าบาย่วย มีมีโดอี เซ็กทาจีลิงอสิงเชียงล้านบาโดบงชิงกางชิงจีมีอเพียเน อาทุองบานสิ่งไหนเจ้ายา มีมีโดอตุกยา มิงกลาเต็กดีเชี่ยเชี่ยเมียเมีย สู้ตองสู้อยู่ ตะคุกุโก เปียวหมูจ้าบี มีมีดอสวยเมียวมีอตวกผา เมตตาเปเว อาตอยตอยโก เซ็กแทอเมีย อายังซอยเลียก มโลกมาชา อเมียญญา อาต่างเต็กเต็ก เมียหลัวเป็กย้อย เอเอตาตา เพียเพียมานมาน อธิษฐานตญา